มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ระทึกลูกระเบิดตกกลางหมู่บ้านอุบลบ้านพังสามหลังเคราะห์ดีไร้คนเจ็บ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.น้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านโพนทองหมู่ที่เก้าตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนบอกว่ามีวัตถุคล้ายระเบิดตกลงมาบริเวณชุมชนสร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนในพื้นที่ พันตำรวจเอกกฤษพรหมดีผู้กำกับการสภ.น้ำยืนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็หน่วยเก็บกู้ระเบิดได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบความเสียหายที่บ้านเรือนประชาชนรวมแล้วสามหลังคาเรือน มีหลังคาผนังแล้วก็สิ่งปลูกสร้างบางส่วนพังถล่มจากแรงระเบิดนะคะ เบื้องต้นตรวจสอบพบไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะเนื่องจากขณะเกิดเหตุเจ้าของบ้านและผู้ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงไม่อยู่ที่บ้านหรือสามารถหลบหนีออกมาได้ทันที เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็วัตถุพยานจากพื้นที่พร้อมประสานหน่วยทหารในพื้นที่เข้าตรวจสอบชนิดของวัตถุระเบิดที่ตกลงมาเพื่อหาที่มาว่าเป็นการตกหล่นจากการฝึกซ้อมทางทหารการสู้รบตามแนวชายแดนหรือมาจากสาเหตุอื่นที่ต้องสงสัยสถานการณ์ทั่วไปในพื้นที่อยู่ในภาวะที่เฝ้าระวังนะคะโดยเจ้าหน้าที่ได้กันพื้นที่ที่เกิดเหตุและแนะนำประชาชนให้อยู่ในความสงบพร้อมให้ความร่วมมือกับทางราชการหากมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือผลการตรวจพิสูจน์วัตถุที่ชัดเจนทางเจ้าหน้าที่จะรายงานให้ทราบต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ